สิ่งที่คุณกำลังรับชมต่อไปนี้มีเนื้อหาสำหรับผู้ที่มีอายุเกิน สิบแปด ปีขึ้นไป อาจมีภาพหรือเนื้อหาที่ส่อไปทางล่อแหลมทางเพศ ผู้รับชมได้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ แต่ก่อนที่จะไปรับชมกัน ขอแจ้งให้ทราบก่อนนะครับว่า เนื่องด้วยเกมนี้มีฉากโป๊เปลือยอยู่ด้วย และผมเองไม่ต้องการให้มันล่อแหลมมากจนเกินไป ซึ่งอาจจะมีโอกาสที่คลิปจะบินได้ หรือถูกบล็อกเนื้อหา กับผู้ที่มีอายุต่ำกว่า ดังนั้นผมจึงขอตัด เบลอ หรือปกปิดเนื้อหาส่วนนั้นออกไป เพราะจุดประสงค์ของคลิปนี้ก็คือ เพื่อต้องการให้คนที่ไม่ทราบเนื้อหาของเกม หรือต้องการเข้าใจเนื้อเรื่องมากขึ้น ได้มารับชม โดยผมจะทำซับภาษาไทยไว้ สามารถเปิดได้ที่ตัวระบบของ YouTube เอง หากมีคำไหนที่ผมแปลผิดพลาด แปลตกไป ก็สามารถติชมมาได้นะครับ โอเค ถ้าหากพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลยดีกว่าครับ